จากที่ข้าได้เล่าค้างเอาไว้ในครั้งก่อนว่าลีเย่ในเวลานั้นถูกอ้อมล้อมไปด้วยสัตว์อสูรแห่งท้องทะเล และมังกรร้ายบนหุบเขา ราชาแห่งหินได้เรียกเหล่าเซียนมารวมตัวกัน เพื่อคืนความสงบสุขให้กับพื้นโลก ว่ากันว่าก่อนที่ท่านราชาจะออกรบท่านได้เคยกล่าวคำพูดเหล่านี้เอาไว้ นี่คือยุคของเทพเจ้าและอสูร ข้าไม่ได้ต้องการครอบครองโลกใบนี้ แต่ข้าก็ไม่สามารถทนดูผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ทรมานได้ ข้าจึงมีบัญชา ให้กวาดล้างความวุ่นวายทุกสารทิศและปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของลีเย่ และตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้ายก็ได้ถูกกำหนดไว้แล้วเช่นกัน